His defiant pursuit of immortality. But Baium's arrogance incited the wrath of the gods and brought annihilation to his empire. Elmoradin was shattered and Aiden was thrown into a chaotic
ในที่สุด
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยฮะวันนี้ก็อยู่ในเกม Lineage ทู Revolution นะฮะ
ยุคอันโหดเหี้ยมก็ได้จบลง เมื่อท่านวอลบิกได้ยึดครองปราสาทอัน
ที่เพิ่งเปิดตัวไปเมื่อ แปดโมงเช้าที่ผ่านมานะ ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน สองพันสิบเจ็ดนะครับผม
น่าจะถึงเกาะพูดได้แล้วล่ะ
อ่าเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวคร่าวๆให้เพื่อนๆได้รับชมถึงระบบต่างๆภายในเกมนะฮะ
มนุษย์ที่กรองคารสร้างขึ้น มีความสามารถในการปรับสมดุล
โอเคเรามาเริ่มกันเลยใน ระบบแรกนะกับระบบสร้างตัวละครนะ
ไม่ว่าจะมีอาชีพอะไรก็ปรับตัวได้ง่าย
สำหรับตัวละครในนี้ก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ เผ่านะก็คือมนุษย์เอลฟ์ dark elf แล้วก็คนแคระครับ แล้วก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม สายอาชีพนะก็จะเป็นนักรบ rogue แล้วก็นักเวทฮะ อ่านี่ครับ สำหรับการที่เราจะเลือกเล่นคลาสใดคลาสหนึ่งเนี่ยแล้วเราจะเปลี่ยน คลาสอีกขั้นหนึ่งเนี่ยต้องมีเลเวลที่ สามสิบเอ็ด นะแบบในคำบรรยายเลยฮะแล้วก็ในแต่ละอาชีพเนี่ยก็จะมีคำบรรยายสีเขียวทางด้านบนให้เราได้รับชมเห็นไหมฮะดังในวิดีโอเลยครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเผ่าเอลฟ์ครับเนี่ยต้องมีเลเวลถึง สามสิบเอ็ด นะถึงจะสามารถเปลี่ยนเป็นคลาสสองได้ฮะ ซึ่งในแต่ละคลาสเนี่ยที่มันมีทั้งหมด สาม คลาสนักรบ rogue แล้วก็นักเวทเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง สายนะฮะ ดังในวิดีโอเลย สำหรับใครที่ชอบเล่นอาชีพไหนอยากเล่นเผ่าอะไรก็สามารถเล่นได้นะทุกเผ่านี่ก็มีความสามารถที่เก่งเฉพาะตัวของทุกเผ่ากันหมดเลยฮะ แล้วก็มีความจำเป็นกับปาร์ตี้เป็นอย่างสูงฮะ ทุกอาชีพเลยฮะ แต่จุดเด่นของแต่ละอาชีพเนี่ยก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนะมีหน้าที่คนละแบบกันนะฮะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าอาชีพไหนจะไม่เก่งนะ <laughs> ยังไงก็จำเป็นแน่นอนนะเพราะว่าเกมนี้ต้องใช้ระบบปาร์ตี้ระบบคนที่เยอะครับเพราะว่าต้องมีสงครามมีกิลด์มีอะไรต่างๆนานามากมายเลยฮะ เนี่ยครับ สำหรับคำอธิบายแต่ละอาชีพนะผมบอกแล้วเนาะทางด้านบนสีเขียวๆนะก็จะมีบอกครับ อันนี้ก็จะเป็นเผ่าคนแคระเผ่าสุดท้ายฮะนี่ตัวละครน่ารักมากๆเลยเป็นเด็กผู้หญิงนะ ซึ่งแต่ละเผ่าเนี่ยก็จะมีสามคลาสแล้วก็มีทั้งหมดหกอาชีพนะนี่เหมือนกันทุกเผ่าเลยฮะแต่ว่าความสามารถจะแตกต่างกันทุกเผ่าโดยสิ้นเชิงเลยนะจะไม่เหมือนกันนะ ก็อาจจะคล้ายๆแล้วครับแต่ว่าไม่เหมือนครับแน่นอนฮะในแต่ละเผ่าครับ นี่ฮะ นี่นักเวทสายคนแคะนี่คนก็เล่นเยอะเหมือนกันนะ เพราะว่าสามารถลุยเดี่ยวได้นะ แล้วก็ skill เวท ถือว่าค่อนข้างเร็วเลยฮะ อ่าโอเคเดี๋ยวผมจะมาเล่นเป็น Dark Elf แล้วกันครับ นี่ผมจะเล่นเป็นเผ่านักรบฮะ
มนุษย์ที่แคลงคายสร้างขึ้นมี
เป็นคลาสนักรบอ่ะขออภัยด้วยเมื่อกี้พูดผิด อ่านี่ฮะผม ตั้งใจจะเล่นนี่เลย Blade Dancer ฮะนี่ฮะ Dark Elf ครับ
เกิดจากเผ่าพันธุ์เอลฟ์ สีน้ำตาลที่ถูกตัดขาดจากพวกเอลฟ์
อ่าเมื่อเราเลือกตัวละครเสร็จก็กดถัดไปเลย อ่าเนี่ยครับทางด้านซ้ายมือฮะจะมีปุ่มเลือกคลาสครับ นี่จะมีคลาสนักรบ Rogue นักเวทฮะให้เราเลือกให้ถูกก่อนนะ ก่อนที่เราจะสร้างตัวละครนะ แล้วก็จะมีให้เลือกทรงผมนะ แล้วก็อันสุดท้ายจะเป็นการเคลื่อนไหวครับ เลือกรูปแบบการเคลื่อนไหวนั่นเอง ก็จะมี A B C ให้เลือกฮะ อ่าโอเค เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วก็มาทำการตั้งชื่อตัวละครครับ สำหรับการตั้งชื่อตัวละครเนี่ยเราต้องเข้าไป ในเว็บ Lineage ทู Revolution ด้วยนะ เพื่อ ไปเอาโค้ดที่เราได้ทำการลงทะเบียนล่วงหน้าไว้ครับ เนี่ยฮะเห็นไหม ชื่อเล่นที่ใช้ ในการลงทะเบียนล่วงหน้าฮะให้เราไป เข้าไปในเว็บด้วยฮะเดี๋ยว login เข้าไปในเว็บ แล้วก็ไปดูโค้ดครับ มันจะมี code name อยู่ฮะ มันก็จะได้เป็นภาษาอังกฤษมา กี่ตัวไม่รู้จำไม่ได้อะ <laughs> ผมก็ใส่ไปแล้ว โอเค ผมก็สร้างนี้มาแล้ว เรียบร้อยฮะนี่ Dark Elf ครับเลเวลหนึ่งฮะ พร้อมก็ลองเลยฮะ โอเค เดี๋ยวเรา เข้าไปเล่นเกมกันเลยดีกว่า ก็เดี๋ยวจะมารีวิวระบบต่างๆ ภายในเกมให้ดูแบบคร่าวๆก่อนนะฮะ นี่เป็นไงฮะฉาก cutscene อย่างสวยเลย เอาละครับมาแล้วณท่าเรือแห่งหนึ่ง
ยินดีต้อนรับ
นี่ครับก็ระบบการเล่นนะ quest ก็กดที่ quest แล้วเดี๋ยวมันจะวิ่ง auto ให้เราเลยฮะ เป็นการทำ quest แบบ auto นั่นเอง มีระบบ เอ ไอ นำทางให้เราครับ
พูดได้นั้น
นี่ฮะ อันนี้เรามาเริ่มเล่นกันเลยฮะ แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวผมจะไปแนะนำระบบต่างๆภายในเกมนะ เป็นพวก interface ภายในเกมต่างๆแล้วกันฮะ คร่าวๆก่อน นี่ฮะ ผมเล่นอยู่เซิร์ฟ Arden สาม นะครับ นี่ชื่อ WuckTh3Fhat ครับ ชื่อตาม channel เลย ใครจะ add เพื่อนก็ add มาได้นะฮะ เดี๋ยวจะทำรีวิวกับเกมนี้ ยาวๆครับ นี่ เพราะเกมนี้นี่แบบ ได้รับความสนใจจากผู้เล่นชาวไทยแบบเยอะมากๆเลย นี่ครับ คนแบบเยอะมากๆเลยนะเกมเนี้ย สำหรับผมนะ ผมเล่นอ่ะ ไม่มีอาการกระตุก อย่างใด เลยนะ ก็เครื่องผมเป็น เอส หก เอท Plus นะ แล้วก็ตั้งกราฟิกนี่ระดับสูงสุดเลย เนี่ยที่มันกระตุกเพราะว่ามันกระตุกเพราะคนเยอะนี่แหละฮะมันไม่ได้กระตุกเพราะอะไรหรอก <laughs> โอเคนะครับสำหรับการทำ quest ก็ประมาณนี้ฮะวิ่งกดคุย auto เดี๋ยวมันวิ่งให้เรา auto ครับแล้วก็แค่มากดคุย quest กับ เอ็น พี ซี เฉยๆฮะ โอเคเดี๋ยวผมตัดข้ามเลยแล้วกันอ่านี่ก็มารับรางวัลก่อนฮะ รางวัล ผูกบัญชีรางวัล login ใหม่ๆเข้าเล่นเกมใหม่นะเขาก็จะมีแจกเหมือนกันนะ นี่มาตีหมีฮะ เนี่ยก็จะเป็นการทำ mission ตาม map ไปเรื่อยๆฮะ นี่ฮะเราก็ตีหมีฮะ อ่านี่ก็มา ตัวนี้ก็จะมีร้านค้านะนี่ระบบร้านค้านี่ก็มากดรับ กล่องคะแนนฟรีก่อน กล่องคะแนนมิตรภาพนะอันนี้ก็จะได้ฟรี สำหรับคะแนนมิตรภาพนี่ก็คือเราต้อง add เพื่อนนะ add เพื่อนไปแล้วก็ทำการส่งเหรียญก็จะได้เหรียญนะ อ่าโอเคเดี๋ยวผมตัดข้ามไปเลยเดี๋ยวมาดูกันเลยหนึ่ง ไอ ดี ครับจะสามารถสร้างตัวละครได้ทั้งหมดสี่ตัวละครนะนี่ฮะ
สร้างขึ้น มีความสามารถ
จะมีทั้งหมดสี่สล็อตให้เราสร้างครับ
เอฟ บี ไอ ฮาซา
นี่แต่ผมยังไม่ได้สร้างหรอกผมจะเล่นแค่ตัวเดียวก่อนเล่นตัวเดียวก็ไม่ไหวไม่ไหวแล้วฮะเลเวลก็ไม่ใช่ขึ้นง่ายๆเลยนะเกมนี้ฮะ ก็เรียกได้ว่าแบบขึ้นเรื่อยๆแล้วกันเออ เนี่ย โอเคเดี๋ยวเราเข้ามา ในเกมกันเลยอันนี้ผมก็เล่นไปเลเวลแปดแล้วแหละ เดี๋ยวผมจะมารีวิวระบบคร่าวๆก่อนแล้วกันสำหรับระบบการทำ quest การทำภารกิจ ภายในเกมเนี่ยมันก็อัตโนมัติเดี๋ยวผมจะวิ่งไปให้เองนะจะมีแบบด่านบอสบางด่านนะเราต้องบังคับ ตีเองนะเออสำหรับด่านบอสเนี่ยเราต้องตีเองนะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในอันแรกเลย อันนี้ก็จะเป็นพวก เมนู Link ประกาศจาก ทางตัวเกมครับอันนี้อ่าเนี่ยฮะ ในเมนูแรกเลยนะอันนี้เนี่ยครับก็จะมีประกาศกิจกรรมต่างๆครับเนี่ย ฉลองการเปิดตัว Lineage ทู Revolution นะเนี่ย จะมีกิจกรรมสร้าง clan กิจกรรมลงทะเบียนชื่อเล่นอะไรประมาณนี้อ่านี่นี่ก็จะเป็นเซิร์ฟที่ผมเล่นนะฮะ นี่ อาร์ เดน ศูนย์สาม ครับชื่อ WuckTh3Fhat ครับ ก็สามารถ add เพื่อนกันมาได้นะ นี่ใครพิมพ์ชื่อไม่ทันก็ชื่อ channel นั่นแหละ เอาล่ะเดี๋ยวเราไปดูระบบอื่นต่อไปเลยมาดูในระบบของตัวละครก่อนนี่อันนี้ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์สวมใส่ต่างๆครับ ก็จะมีสามสล็อตให้เราปรับแต่ง อุปกรณ์สวมใส่นะ นี่ถือว่าทำออกมาได้ยอดเยี่ยมเลยอันนี้ก็อันดับการฝึกฝนครับ ตอนนี้เราอยู่ในระดับ B นะซึ่งระดับการฝึกฝนเนี่ยจะเพิ่มขึ้นก็คือเราต้องอัปเกรดอุปกรณ์ขึ้นไปเรื่อยๆฮะยิ่งระดับสูง ค่าฝึกฝนของเราก็จะเพิ่มขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆฮะก็อุปกรณ์ภายในเกมนี้ก็จะมีตั้งแต่ระดับ C ไปจนถึงระดับ เอส อาร์ เลยฮะ อันนี้ก็จะเป็นระบบ skill ครับเนี่ยฮะ ก็จะมีแต้ม skill ที่เป็นเหรียญสีเขียวนะ แล้วก็ใช้เงินในการอัปเกรดนะฮะ เนี่ยตอนนี้ก็ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรครับ อันนี้ก็จะมีทั้ง skill ใช้แล้วก็ skill passive ติดตัวนะฮะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะ อันนี้ในส่วนของ skill ฮะ skill ที่มากับตัวละครนะครับ ตามสายอาชีพนั้นๆนะ แต่ละเผ่าแต่ละอาชีพเนี่ยจะ skill ไม่เหมือนกันนะ อ่าอันนี้จะเป็นหนังสือ skill ฮะ หนังสือ skill นี่ก็ไม่แน่ใจว่าได้มาจากไหน น่าจะได้มาจาก quest กับการลงดันมั้งครับ ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูระบบถัดไปกันต่อเลย กับระบบ item ครับ อ่า นี่ก็จะเป็นกระเป๋าของเราฮะ อ่า จะสังเกตว่าจะมีอาวุธแล้วก็ถุง เห็นไหม ถุงที่เป็น สัญลักษณ์ของอาวุธอะถุงที่เป็นสัญลักษณ์ของอาวุธนี่ก็คือจะใช้ในการอัปเกรดนะ อ่า ต่อมาเลย อันนี้มาเป็น โรงตีเหล็กครับ อันนี้ก็จะเป็นการอัปเกรดอุปกรณ์นั่นเอง นี่ฮะ เดี๋ยวอัปเกรดให้ดูครับ ไหนแรกนี่ก็สำหรับการอัปเกรดนี่ก็จะใช้ อุปกรณ์เก่านะ มาตีบวกอุปกรณ์ที่เราใช้ปัจจุบันฮะ อุปกรณ์ระดับต่ำนั่นเองครับ แล้วก็จะใช้เงินในการอัปเกรดครับ อ่าสำหรับไอ้ถุงที่เป็นรูป เนี่ยถุงที่เป็นรูปดาบเห็นไหมถุง C เนี่ยก็สามารถอัปเกรดได้นะ อ่าแล้วก็อย่างอื่นเนี่ยมันก็จะต้องไปปลดล็อกก่อนนะ อย่างเช่นการเลื่อนขั้นการผสมการเสริมแกร่งอะไรเงี้ยครับ ต้องไป ทำภารกิจใน ผ่านด่านให้ ให้บรรลุก่อนนะ ถึงจะสามารถปลดล็อก ฟังก์ชัน อื่นๆได้นะครับ ตอนเริ่มต้นมาในฟังก์ชันแรกเนี่ยก็จะได้แค่อัปเกรดเลเวลอุปกรณ์เฉยๆฮะ เนี่ยครับ เห็นไหมผมลองกดดูมันก็จะเด้งไปให้ทำ quest ให้ไปให้ถึง เป้าหมายของมันก่อนนะอ่าตอนนี้ผมก็เคลียร์ไปแค่สาม mission เอง ตอนนี้ยังอยู่ใน mission ที่สี่ครับ เนี่ยเห็นไหมต้องเคลียร์สอง หนึ่งก่อนถึงจะปลดล็อกนะ อะไรประมาณนี้ครับ เนี่ยแล้วก็มาดูระบบ quest ก็จะมี quest หลัก quest รายวัน quest สัปดาห์ แล้วก็รับรางวัล quest อะไรประมาณนี้ครับ ง่ายๆนะ อ่านี่ก็จะเป็นรับรางวัลนะ อันนี้น่าจะเป็นรางวัลออฟไลน์หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ น่าจะเป็นรางวัลออฟไลน์ครับ อ่าแล้วก็มาดู รางวัลเชื่อมต่อรายวันแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นรางวัลที่เราออนไลน์อยู่ในเกมครับ ก็จะได้รับรางวัลตามนี้เลย อ่าต่อมาเรามาดูเมนูร้านค้ากันครับ อ่าสำหรับเมนูร้านค้านะก็จะมีเนี่ยใช้เพชรผูกมัดครับ ก็จะได้จากการทำ quest จากกิจกรรมที่เขาแจกฮะแล้วก็จะมีเพชรแบบเติมที่เป็นสีฟ้าครับ อันนี้ก็จะเป็นของใช้ฮะเนี่ย จะเป็นพวกปั๊มเลือด ปั๊มเลือดปั๊มมานาแล้วก็เป็นโทรโข่งไว้คุยช่องโลกครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เงินอ่านี่ซื้อเงินฮะใช้เพชรผูกมัดในการซื้อครับ แล้วก็คะแนนมิตรภาพอันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่ได้จาก ส่งคะแนนให้เพื่อนนะ ก็ต้องไป add เพื่อนกันก่อน แล้วก็ทำการส่งคะแนนให้กับเพื่อนนะ ก็จะได้เหรียญนี้มาในการช้อปปิ้งครับผม อ่ะสำหรับเกมเนี้ยการปั๊มเลือดปั๊มมานาเนี่ยมันจะปั๊มให้เราเองอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องไปกดอะไรฮะ มันจะมี เอ ไอ ในการปั๊มเลือดอัตโนมัติให้เราครับ อันนี้โทปาสครับเนี่ยครับตามคำบรรยายเลยฮะ ก็น่าจะเป็นโบนัสที่ได้จากการเติมเงินนะสำหรับโทปาสครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นคะแนนสะสมจากการไป ช้อปปิ้งร้านอุปกรณ์นะ ก็จะได้เหรียญสีม่วงมาครับ อันนี้ อ่าสำหรับอันนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจเสียเงินนะฮะภายในเกมครับ ใครที่อยากได้แพ็กเกจพวกนี้ก็เติมเงินครับ นี่ แล้วก็จะมีแพ็กเกจแบบเพชรผูกมัดด้วยนะฮะ เพชรสีชมพูครับ อ่าเนี้ยได้ ก็ประมาณนี้ อันนี้จะเป็นพวกแพ็คเสียเงินทั้งนั้นเลย อ่าเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูเมนูถัดไปกันเลยฮะ อ่านี่ก็จะเป็นเหมือนเมนูที่เรา ซื้อทันที หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะ ก็จะได้รางวัลเลเวลตามนี้ฮะ เมื่ออัพเลเวลก็จะได้ของรางวัลไปครับ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นพวกกล่องเสียเงินทั้งนั้นเลย อ่า เนี่ย นี่ก็จะมีได้รับอุปกรณ์ เอส อาร์ ด้วยนะ ตั้งแต่อาวุธชุดเกราะเลยฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเมนูตั้งค่ากันเลยฮะ อันนี้จะเป็นเมนูตั้งค่าเกมครับ นี่ตั้งค่ากราฟิกต่างๆครับ ซึ่งมีความละเอียดตั้งแต่ต่ำจนถึงสูงสุดเลยฮะ ก็เพื่อนๆสามารถปรับแต่งได้ตามอุปกรณ์โทรศัพท์ของท่านนะครับ เพื่อเพื่อที่จะได้ลื่นไหลในการเล่นเกม และนี่ก็จะเป็นเสียง ปรับเสียงต่างๆ เสียงเอฟเฟกต์ เสียงพูด เสียงภายในเกมต่างๆครับ แล้วก็จะเป็นเมนูต่อสู้ฮะ ถัดมาเลย อันนี้เราก็สามารถปรับแต่งได้เหมือนกันฮะ ว่าเราต้องการอะไร ก็จะมีเมนูตั้งค่ามานาอัตโนมัติด้วย เออ ตั้งค่าเลือดเด้งเลือดอัตโนมัติครับ ตั้งค่าเก็บอุปกรณ์ต่างๆครับ เนี่ยฮะ ต่อสู้ในระยะที่เห็นเท่าไหร่เท่าไหร่ประมาณนี้ครับ นี่มีการตอบโต้อัตโนมัติด้วยนะ แล้วก็เลือกใช้ skill rare เมื่อต่อสู้อัตโนมัติครับ ประมาณนี้ฮะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของ ไอ ดี ของเราครับ อ่า แล้วสุดท้ายก็เป็นบัญชีที่เราผูกมัดครับ ผมก็ผูกมัดบัญชี Google ที่ลงทะเบียนไปฮะ แล้วก็กดรับรางวัลได้ สามร้อย เพชรผูกมัดครับ นี่ฮะ ประมาณนี้เลย อ่า จบไปแล้วนะสำหรับเมนูคร่าวๆครับ ภายใน เกมอะโอเค เดี๋ยวเรามากดรับรางวัลกันก่อนนะ ก็ได้มา สามร้อย เพชรผูกมัดฮะเมื่อกี้ แล้วก็เงินอีก หนึ่งหมื่น ครับ ว้าว เนี่ยครับก็จะเป็นเมนูคร่าวๆฮะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูเมนูทางด้านล่างกับเมนูเพื่อนกันก่อนดีกว่าฮะ อันนี้ต้องการดำเนินโหมดฝึกหัดไหมโอเคเดี๋ยวก็ดำเนินการไปก่อนแล้วกันให้เขาแนะนำฮะ สำหรับเมนูเพื่อนครับ
ลองแตะปุ่มเมนูหลักสิ ต่อไปก็ลองแตะปุ่มเพื่อน
ลองเตะปุ่มเมนูหลักสิ ต่อไปก็ลองกดปุ่มเมนูเพื่อน
พรรคพวกเป็นหนึ่งในความสนุกสนานที่ขาดไม่ได้ในการ
อ่าเนี่ยเขาจะมีคำบรรยายภาษาไทยเราด้วยนะโคตรแจ่มครับ
ทางนี้เลยทางนี้ เป็นไงบ้าง มีพรรคพวกที่ถูกใจหรือเปล่า
เนี่ยก็กดส่งคำขอทุกคนไปก่อนนะตามคำแนะนำครับ
เพื่อนเยอะๆจะได้รับประโยชน์มากมาย
นี่ขอเพื่อนกับสิบผู้เล่นเลย อ่ะเดี๋ยวเราไปดูคำขอ ก็มีคนขอเรามาเหมือนกันเราก็กดยอมรับไปครับ นี่ สีเขียวๆนี่ก็คือเพื่อนที่ออนไลน์นะ สีแดงๆนี่ก็คือเพื่อนที่ออฟไลน์ไปแล้วครับ ถ้าออนไลน์จะมีคำว่าออนไลน์บอกนะ แต่ถ้าออฟไลน์เนี่ยจะเป็นแบบนาทีที่เขา ออฟไลน์ไปนะ นี่ครับประมาณนี้ครับ อ่าแล้วก็ยังมีพวกเมนูดันจง dungeon อะไรอีกนะ แต่ว่าเมนู dungeon เนี่ยเดี๋ยวระบบเกมมันจะพาเราไปลงเองครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู gameplay กันต่อเลยดีกว่าสำหรับระบบคร่าวๆผมก็ได้อธิบายไปแล้วนะ เดี๋ยวจะมีระบบอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆได้ดูอีก เช่นเคยนะ โอเคดูดูคนนะ โอ้โหคนเยอะมากเลยเกมนี้ โอ้โห นี่ผมก็ตัดย้อนกลับมาตอนเริ่มเกมนะเพิ่งเลเวลสองนะ นี่เราไปดูผมจะเล่นไปแบบ speed วิดีโอเลยฮะ ก็จะมาให้เพื่อนๆได้เสพกราฟิกกันก่อน โอ้โหถือว่าแบบค่อนข้างสวยงามมากๆเลย นี่เผ่า Dark Elf นักรบนี่แม่งตีแรงมากเลยนะ <laughs> เวลง่ายมากๆเลยครับเผ่านี้ ผมว่าเผ่าเนี้ยเป็นคนที่ ไม่ขออภัยด้วย เผ่านี้ผมคิดว่าเพื่อนๆน่าจะเล่นแบบเยอะที่สุดแล้วอ่ะผู้เล่นชาวไทยอ่ะเพราะว่าเป็นเผ่ายอดฮิตเลยฮะ สำหรับ Dark Elf เผ่านักรบเนี่ย ไอ้คลาสนักรบครับเออขออภัยพูดผิดอีกแล้ว พูดผิดหลายรอบ เนี่ยก็จะเป็นภารกิจเนื้อเรื่องฮะ สำหรับภารกิจเนื้อเรื่องในเกมนี้ก็จะเป็นแบบภารกิจตามด่านนั่นแหละ แต่ว่าเวลารับ quest อ่ะมันจะเด้งเข้ามาอีกฉากหนึ่งให้เราฮะโดยที่จะไม่มีผู้เล่นอื่นมาแจมครับ อ่าเนี่ยฮะ ก็เหมือนเป็นฉากส่วนตัวนั่นเอง เนี่ยพอทำเสร็จก็มันก็จะเด้งออกมาเป็นฉากรวมฮะฉากภายนอกนั่นเองครับ อ่าก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วเมื่อกี้ โอ้โหดูคนเนี่ยโอ้โหโคตรเยอะครับ เอาละเลเวลสามเข้าไปแล้ว เมื่อกี้ผมตัดข้ามมานะ โอ้โหดูคนเนี่ย โอ้เดี๋ยวเรามาตั้งค่าปิดคนก่อนดีกว่าไม่งั้นนี่เดินไม่ได้แน่นอน เอาละเดี๋ยวเรามาเลื่อนดูข้างล่างก่อน หาแสดงจำนวนสมาชิกครับอ่านี่เจอเจอละแสดงจำนวน สมาชิก แล้วก็แสดงเอฟเฟกต์นี่เอาแค่เฉพาะฉันก็พอแล้วก็แสดงจำนวนคนก็เอาแค่ปกติก็พอฮะ สูงไปนี่มันโอ้โห มันมัน lag ครับอ่าโอเคนี่เห็นไหม
เจ้าดูไม่เลวเลย
พอเราปิดคนปุ๊บมันก็จะเห็นแค่ชื่อเท่านั้นฮะ อ่านี่มันก็จะได้ลดอาการกระตุกไปได้หน่อยนึงครับ นี่ฮะ แล้วก็มาทำการทำ quest กันต่อครับ เนี่ยเกมนี้ก็เล่นง่ายๆนะแล้วระบบภายในเกมก็ หลากหลายมากๆเลยครับสนุกภาพสวยงามโคตรๆเลย <laughs> ผมก็เล่นเนี่ยมันไม่ได้กระตุกกับกราฟิกอะไรนะมันน่าจะกระตุกจากคนเยอะอย่างเดียวฮะเพราะว่าตอน
เจ้าดูไม่เลวเลย
ทำภารกิจแบบลงเนื้อเรื่องไปเจอบอสไปตีอะไรเงี้ย
เดี๋ยวนะ นี่ล้อข้าเล่นใช่ไหม
มันไม่กระตุกเลยนะ เออมันมากระตุกตอนวิ่งใน map ที่คนเยอะๆเนี่ยแหละ เนี่ยเห็นไหมมันจะกระตุกนิดๆครับ <laughs> อย่างว่าเปิดวันแรกคนเยอะโคตรๆเลยฮะ เนี่ยมาดูตั้งค่าอีกทีครับ เผื่อใครตั้งมาเป็นแต่ผมแสดงจำนวนสมาชิกแบบต่ำสุดเลยแล้วกันปิดคนให้หมดเลย แสดงน้อยที่สุดเลยฮะ อย่างอื่นก็เปิดสูงสุดไปฮะ เนี่ยก็ประมาณนี้เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆกับการแนะนำในวิดีโอแรกฮะเดี๋ยวเรามาต่อกันใน part ต่อไปนะฮะ วันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันจนจบด้วยครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ข้าต้องการความช่วยเหลือ